สวัสดีค่ะ อ่า มาพบกับโอเล่และพี่คมนะคะ หำต้น แชนแนล นะคะ วันนี้เรามาที่ไหนคะ
เขาหินงูครับ เนี่ยจุดชมวิวเขาหินงู ราชบุรีนะฮะ ก็จะพา พาเพื่อนๆมา มาเที่ยวฮะ วันหยุดครับ วันหยุดฝนตกใหม่ๆ อากาศดี ไปไปวันนี้มีพิตตี้รับเชิญมาฮะ ไปพิตตี้ พิตตี้นี้ก็ท้องอยู่
ท้องอยู่
ไป
เดินไปก่อนเลย <laughs> เดินไม่ทัน
เดินดูรอบๆกันนะครับ อ่า ยังไง
ไม่เอาบอกดีๆ
ไป ว้าสวยสวย ก็ก่อนเป็นเป็นเป็นเขาหินครับ เขาหินแล้วทีนี้ก็ เขา มาสัมปทานขุดหินนะฮะ ขุดหินไปขายเพราะว่าสัมปทานกับรัฐบาลฮะ จุดตรงนี้เป็นจุดวิวที่ที่สวยมากๆฮะ เดี๋ยวจะให้ อ่าชมรอบๆกัน สวยครับ สวย พอเขาขุดหินไปขายเสร็จแล้วเนี่ย สัมปทานเสร็จแล้วปุ๊บอะพื้นที่ตรงนี้ก็ถูกปล่อยไว้ก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็ ก็ทาง หน่วยงานราชการก็ก็มา พัฒนาต่อฮะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทำเป็นสะพานแล้วก็เดินไปตามสะพานนะฮะเดี๋ยวพาพาเดินตามสะพานนะฮะ เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะไปหนูเดินเดินสะพานก็ได้ เดี๋ยว วันนี้
ให้หยุดวิวก็ได้
อ่า ดูวิวเรื่อยๆกัน คนวันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะวันเสาร์
ถ้าใครจะปั่นอะไรนะ จักรยานน้ำก็ตรงนี้ได้ยี่สิบบาท <laughs>
สวยฮะวันวันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ก็คนก็ประมาณนี้ยังยังยังเช้าเช้าเช้าอยู่ฮะยังยังไม่สายเท่าไหร่ อ่าไม่สายนี่สะพานเนี่ยอุทยาน หินเขางูอ่าอ่าผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะเมื่อกี้ที่แรกอ่ะ ตรงนี้ด้วย อืม นี่ฮะ สวยอยู่ครับสวยอยู่ หินที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยที่เป็นรูปรูปต่างๆเป็นแหลมๆเนี่ยฮะ ก็คือมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วทีนี้เรามนุษย์เรา ทางจังหวัดเขาได้ทำการขุด ขุดแล้วก็ระเบิดหินสัมปทานหิน นะฮะ ไปใช้ใน อ่าอาจจะราชการอะไรก็แล้วแต่แล้วทีนี้ก็พอใช้เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็เหลือพื้นที่อย่างนี้ก็ก็ต้องพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่พักผ่อน ของชาวจังหวัดราชบุรีและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะฮะ ก็พื้นที่ ตรงนี้ก็น่าจะเยอะอยู่ ป่ะ ตรงนู้นก็เป็นสะพานนะ
อันนั้นมันรอบเลยปะรอบเขาเลยปะ
อ่า นะฮะ ก็เดินสะพานอันนี้ ก็เดินผมเดินไปตรงนี้กัน อ่าใครสนใจที่อยากจะพาครอบครัวมาปั่นนะฮะมาปั่นเป็ด ปั่นเป็ด ก็ได้ฮะผมว่าวิวสวยดีนะ วิวสวยดีเลยแหละ นะฮะ ถ่ายตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ที่สวยที่สุดละ ตรงนู้นก็เป็นเป็นรู้สึกว่าจะเป็นสลิง ตรงนู้นตรงนู้นเป็นสลิงผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกิจกรรมอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้สักอย่างนึง เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ริมน้ำ ถ่ายเห็น หลายๆมุมนะครับ เมื่อกี้คือทางที่เดินเข้ามาตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้ก็พื้นที่รอบๆตรงนี้ตรงนี้จะเป็นมันจะเป็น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 อ่าวเลยฮะ เห็นว่าจะเห็นได้ว่าด้านบนที่เป็นช่องช่องช่องเขาตรงนั้นนะมันเหมือนเป็นสลิงอ่ะก็อาจจะมีกิจกรรมเล่นกิจกรรม adventure อะไรก็ได้นะ นะฮะ ก็คงได้เดินได้ไม่หมดฮะเดินได้แค่บางส่วนแหละเพราะว่ามันพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึง มาช่วงนี้ก็ดีนิดนึงนะฮะอากาศ อากาศดี ฝนตกด้วยแต่ถ้าหน้าแล้งตรงนี้น้ำอาจจะน้อยละอาจจะไม่ได้ปั่นอย่างนี้ที่เราเห็นก็ได้ นี่ฮะ ตรงที่เห็นเห็นนั้นมันเป็นทางทางเดินฮะเป็นสะพานทางเดินตอนนี้ก็เป็นเป็น อ่าเขาเรียกว่าสะพาน สะพานก็สวยครับชมวิวภูมิทัศน์พักผ่อนหย่อนใจ ก็คงจะไม่ได้พาเพื่อนๆเดินไปตาม อันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า ก็ค่อนข้างที่จะสะพานที่จะยาวนิดนึงอยู่นะฮะ ดูวิวใต้ใต้สะพานนี่พามาดูวิวสวยนะฮะ สะพานเขาก็ทำสวยดี ผมชอบเลยแหละ ถ้ามีโอกาสหรืออะไรครั้งหน้าเนี่ยผมว่าต้อง พาเจ้าบิ๊กไบค์มาแล้วล่ะ <laughs> วันนี้เหมือนเหมือนมาสำรวจเส้นทางฮะ ดูฮะสวยสวย น้ำ น้ำลึกไหมเหรอไม่ไม่น่าจะลึกเท่าไหร่นะฮะดูดูแล้วแต่ก็ไม่ไม่ไม่อยากจะเล่นแล้วกันเพราะว่าบริเวณตรงนี้มัน มันเป็นหินเป็นอะไรเงี้ยเวลาเราเดินไปอาจจะบาดเจ็บได้ สวยครับสวย สวยจริงๆ ดูรอบๆแล้วกันนะฮะ ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปไปถ่ายถ่ายภาพบันทึกภาพแล้วกันเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวไปไอชมความงามของของบรรยากาศรอบๆนี่แล้วกันครับเพื่อนๆครับผม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ